สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมีนาค่ะ วันนี้เรามาเปิดรายการมีนาคิซ่าค่ะ วันนี้จะมาทำ bubble ไม่ใช่ค่ะ rainbow bubble กันนะคะ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
มีน้ำกระถางน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นสีผสมอาหาร ช้อนกับมีด แล้วก็จะเป็นแชมพู ที่คน bubble นะคะ เอามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราต้องใส่ bubble ลงไป กำลังคน bubble อยู่ค่ะ bubble มันซึมน้ำเข้าไปในตัวแล้วค่ะ
คนให้ bubble เยอะๆเลยนะคะ ไหนโชว์ที่คนให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ อันเล็กๆของเด็ก
ดูก่อนนะคะว่าเปิด เอ้ยทำไมอันนี้ไม่เปิด bubble เลย อันนี้ที่คงไข่ใช้ตอนอาบน้ำไม่ได้อะค่ะเดี๋ยวห้ามเอาไปเด็ดขาด เปียกน้ำเราเสียค่ะ อ้าว แปลว่ามันตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะดูเหมือนเกล็ดทีบักนิดนึงค่ะ
มันเต็มอ่างเลยใช่ไหมคะ มันจะล้นอ่างเลยใช่ไหมคะ
ใช้รถอ่างเลยค่ะ ถึงต้องตีข้างบนนะเนี่ยค่ะ ก็จะใส่สีที่ผสมอาหารนะคะ สีผสมบาโบดีกว่าค่ะ เพราะวันนี้ไม่ทำอาหารนะคะ
ดูนะคะ เริ่มด้วยสีอะไรคะ
เป็นสีเขียวอ่อนๆ
สีผสมเลยค่ะ
สีฟ้าเขียวๆนะคะ ฟ้าผสมเขียวกลายเป็นสีอะไรอะคะ ก็จะเป็น น่าจะเป็นฟ้าเข้มกว่านี้นะคะ
นี่ค่ะ เริ่มเป็นสีหลายสีแล้วนะคะ สวยงาม ต่อไป หยดสีเสร็จแล้วก็ เอาที่ตีนะคะ ผสมสีเลยค่ะ สิ่งที่สนุกสนาน อะไรอยู่คะ
สีส้ม ไม่อยากกินเลย
ใช่ สีสวยมากเลย เด็กๆสามารถเล่นได้เลยนะคะ ปลอดภัยค่ะ เพราะว่าเป็นโซฟแล้วก็เป็นสีผสมอาหารนะคะ สามารถที่จะเอามือลงไปจับเล่นได้เลย มีหน้ามิกซ์เลย เอามือลงไปเล่นเลย Rainbow Bubble Soap เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ